หนึ่งคนที่เป็นที่รักในครอบครัวเนี่ยนะคะมันเหมือนกับคุมขังคนอื่นๆไว้ด้วยในครอบครัวทำให้รู้สึกว่าทุกทุกคนถูกจองจำอยู่กับปัญหากับความทุกข์นี้นะคะแต่คราวนี้สิ่งที่ต่างกันกรณีเออนักโทษการเมืองกลุ่มอื่นๆที่อาจจะนะคะถูกคุมขังจนเอ่อจนหมดเอ่ออายุความแล้วเนี่ยนะคะจนสิ้นสุดแล้วเนี่ยสิ่งที่ที่เกิดขึ้นก็คือเขาจะมีประวัติอาชญากรรมอยู่ในตัวเขา แล้วเขาไม่สามารถที่จะทำงานอย่างคนปกติได้ง่ายๆเลยราชการทำไม่ได้แน่ๆนะคะแล้วบางทีบริษัทห้างร้านจำนวนมากเนี่ยเขาก็จะถามว่าติดคุกมาก่อนหรือเคยโดนเคยโดนลงโทษในคดีอาญามาก่อนหรือไม่มีคนจำนวนมากนะคะคือแค่ไอ้คดีอาญาเนี่ยมันรวมถึงคดีพรกฉุกเฉินคดีเอ่อมาตราหนึ่งหนึ่งหกการแบ่งแยกนะคะความแตกแยกความมั่นคงของรัฐทั้งหลายแหละแค่นี้เนี่ยถ้าคุณใส่เข้าไปคุณโดนเนี่ยจำนวนมากแม้กระทั่งงานเป็นไรเดอร์ส่งอาหารก็ทำไม่ได้แล้วเราก็เจอคนแบบนี้มาแล้วนะคะไม่ว่าในช่วงสิบกว่าปีที่ผ่านมาเนี่ยเขามีความยากลำบากอย่างมากในการที่จะหางานทำเราเจอนะคะคนที่เคยเป็นนักศึกษาปริญญาโทมหาลัยธรรมศาสตร์ความหวังเขาคืออยากเข้าไปเป็นอาจารย์แต่เป็นไม่ได้เพราะไปถูกศาลตัดสินว่าละเมิดเอ่อมาไอ้ไอ้พรกฉุกเฉินตอนชุมนุมปีห้าสามซึ่งในกรณีนั้นเนี่ยนะถ้าคุณกลับไปอ่านรายงานของสปช.ศูนย์ข้อมูลที่ทำเกี่ยวกับเรื่องประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากการสลายการชุมนุมปีห้าสามคนโดนคดีการละเมิดพรกฉุกเฉินเนี่ยเป็นพันคนแล้วการตัดสินเนี่ยบางทีตัดสินเสร็จภายในวันเดียวศาลไม่ต้องเอาหลักฐานอะไรทั้งสิ้นตำรวจส่งฟ้องถือว่าจบตัดสินเลยโดนสามเดือนบ้างหกเดือนบ้างบางคนอาจจะรอลงอาญาแต่มันก็มีตราบาปติดอยู่ในประวัติของเขาด้วยนะคะฉะนั้นเนี่ยคนเหล่านี้คือคนที่เราจะต้องเคลียร์ประวัติให้เขาด้วยเพราะเอาจริงๆแล้วถามว่าเขาทำอะไรร้ายแรงไหมที่ก่อให้เกิดเอ่อเขย่าความมั่นคงของรัฐไหมจริงๆแล้วเนี่ยรัฐเนี่ยนะคะใช้กำลังอำนาจทางอาวุธในการปราบปรามอำนาจทางกฎหมายเนี่ยในการปราบผู้คนจนอยู่หมัดน่ะปีห้าสามรวมคดีความต่างเหล่านั้นนะคะถ้ามั่นคงมากเนี่ยมันคงไม่เกิดรัฐประหารอีกครั้งหนึ่งในปีห้าเจ็ดแล้วก็แล้วคุณริ้วก็สามารถเป็นนายกรัฐมนตรีได้อีกถึงแปดปีนะคะคนเหล่านี้คือกลุ่มคนที่ต้องเคลียร์แล้วคนเหล่านี้เอาจริงๆคือกลุ่มคนเสื้อแดงนะคะที่ได้รับผลกระทบมาขณะที่เสื้อเหลืองเขาก็มีคดีความด้วยเหมือนกันคนเหล่านี้ก็ต้องการที่จะเคลียร์ประวัติของตัวเองจำนวนมากยังมีคดีความอยู่แต่เราก็รู้กันอยู่ว่าเอาจริงเนี่ยในส่วนแกนนำของคนเหล่านี้เนี่ยนะคะนะคะซึ่งก็จะได้ประโยชน์ด้วยจากจากการพรบนิรโทษกรรมอันนี้เนี่ยนะคะคดีความมันไม่สิ้นสุดทันทีอะแล้วโอกาสที่เขาจะได้ติดคุกเนี่ยยากส่วนที่ติดคุกไปแล้วคือคือระดับมวลชนนะคะของของคนเสื้อเหลืองแต่ว่าเขาก็ต้องการที่จะให้ล้างประวัติเหล่านี้ของเขาไปด้วย นะคะเพราะคนพวกนี้เนี่ยเวลาไปไปแม้กระทั่งจะทำธุรกรรมก็ทำไม่ได้นะคะทำธุรกิจคุณจะไปจู้กู้ยืมเงินธนาคารเนี่ยก็ทำไม่ได้นะคะหรือแม้กระทั่งคุณอยากจะอพยพไปอยู่ต่างประเทศเนี่ยคุณใส่เข้าไปคุณมีประวัติอาชญากรรมคุณก็ทำไม่ได้ นะคะคราวนี้ปัญหาคือทำไมพรบนิรโทษกรรมฉบับประชาชนเนี่ยมันถึงไม่ผ่านสักทีรวมถึงพรบนิรโทษกรรมฉบับพรรคก้าวไกลด้วยเพราะมันมีเรื่องมาตราหนึ่งหนึ่งสองอยู่ มาตราหนึ่งหนึ่งสองในทัศนะของพวกเราเนี่ยเราเชื่อว่ามันไม่ใช่ อาชญากรรมที่ร้ายแรงอะไรเพราะมันไม่ทำให้เกิดการสูญเสียหรือว่าไปทำร้ายร่างกายใครเลย นะคะแต่ในทัศนะของรัฐของผู้มีอำนาจของกลุ่มฝ่ายขวา มันกลับเป็นคดีที่ร้ายแรงที่สุดสำหรับพวกเขา เราบอกว่าการกระทำทางความคิดทางการพูดทางการเขียนการแสดงออกมันจะเป็นอาชญากรรมได้ยังไงแต่สำหรับพวกเขา มันเป็นอาชญากรรมที่ร้ายแรงที่ประนีประนอมไม่ได้เพราะอะไร เพราะความคิด ความแตกต่างทางความคิดที่อีกฝ่ายเสนอออกไปมันไปทำลายฐานความชอบธรรมของตัวระบอบของพวกเขา มันไปสั่นคลอนความมั่นคงของพวกเขาในระยะยาว นี่คือสิ่งที่พวกเขากลัวแล้วเขายอมรับไม่ได้พวกเขารู้ว่าหนึ่งหนึ่งสองมันไม่ฆ่าใคร เขารู้แน่ๆเขารู้ว่ามันเป็นอาชญากรรมทางความคิด นะคะเขารู้ว่ามันเป็นเป็นคดีทางการเมืองแน่นอนแต่เขาไม่สามารถยอมรับได้เพราะถ้าเขายอมรับเท่ากับว่าเขาต้องยอมให้ฝ่ายประชาธิปไตยมีพื้นที่ในการแสดงออก แต่ยิ่งคุณแสดงความคิดเท่าไหร่มันยิ่งไปทำลายความชอบธรรม ของพวกเขามากยิ่งขึ้นและนี่ต่างหากคืออันตรายของความคิดแล้วแล้วรัฐไทยมันยอมรับไม่ได้นะสิ่งที่ฉะนั้นสิ่งที่เขาทำคืออะไร ก็ใช้วิธีการปราบปรามจับกุมคุมขังไล่ล่าแม้กระทั่งคนที่หนีออกออกนอกประเทศไปแล้ว แล้วก็ปฏิเสธที่จะไม่ยอมรับให้มีการนิรโทษกรรมถ้าอยากจะ เป็นอิสระเหรอ ขอโทษสิยอมรับผิดสิว่าสิ่งที่คุณทำว่าสิ่งที่คุณทำนั้นมันผิด นะคะซึ่งอันนี้ไม่ใช่การประนอม นี่คือการบอกให้คุณแพ้ ให้คุณยอมรับว่าผิด
ได้ครับก็ขอบคุณความเห็นจากอาจารย์พวงทองนะครับ
ครับผมก็ทีนี้เนี่ยหลังจากที่เราได้เอ่อ